ถึงเวลาแล้วที่เราจะมาส่งต่อการดูแลสุขภาพที่ดีขึ้นสำหรับกระเพาะและลำไส้ให้กับตัวคุณเองและคนที่คุณรักรอบตัวคุณ ด้วยผลิตภัณฑ์ GRN หรือ กรีน เพื่อให้ระบบย่อยอาหารของคุณแข็งแรงขึ้น รวมไปถึงระบบขับถ่ายที่ดีขึ้นด้วย เพราะถ้าคุณดูแลระบบย่อยอาหารของคุณไม่ได้ อาจเสี่ยงต่อภาวะการเกิดโรคได้มากถึง 30 ชนิดด้วยกัน ลองมาสังเกตอาการดูว่าคุณมีอาการเหล่านี้หรือไม่ อาการอันไม่พึงประสงค์จากกระเพาะอาหาร อันเป็นสัญญาณเตือนเกี่ยวกับทางเดินอาหาร ท้องอืด ท้องเฟ้อ เรอ กรดไหลย้อน ท้องผูก ท้องป่อง อาหารไม่ย่อย ซึ่งเกิดขึ้นได้ทั้งผู้สูงอายุ วัยคนทำงาน วัยกลางคน ก็เกิดขึ้นได้เช่นกัน สาเหตุง่ายๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน คือชีวิตที่เร่งรีบ ทานอาหารไม่เป็นเวลา ความเครียดที่ทำให้ไม่อยากทานอาหารเหล่านี้ก็ทำให้เกิดปัญหาได้เหมือนกัน การที่จะมีสุขภาพที่ดีได้เราต้องรับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ และระบบย่อยอาหารของเราก็ต้องดีด้วยเช่นกัน กระเพาะอาหารและลำไส้เปรียบเสมือนสมองที่2ของร่างกายเราเลยทีเดียว เพราะจะช่วยทั้งการสร้างพลังงานฮอร์โมน และการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย แม้กระทั่งบางคนอาจจะคิดว่าเราสามารถสรรหาอาหารเสริมคุณภาพดีมารับประทานก็ได้ แต่ถ้าระบบย่อยอาหารไม่ดี สิ่งเหล่านั้นก็ไม่มีประโยชน์อะไร ระบบย่อยอาหารนอกจากมีหน้าที่ย่อยอาหารแล้ว ยังทำหน้าที่ในการดูดซึมสารอาหารเข้าไปในร่างกาย เพื่อเป็นพลังงานซ่อมแซมและบำรุงร่างกาย ดังนั้นสิ่งที่เราต้องดูแลก็คือระบบทางเดินอาหาร การดูแลระบบทางเดินอาหารจำเป็นต้องดูแลให้ครบทั้ง 4 ระบบด้วยกันคือ ระบบย่อยอาหาร ระบบการดูดซึม ระบบการขับของเสีย ระบบการล้างสารพิษในลำไส้ ซึ่งเรามักจะไปแก้ไขที่ปลายเหตุ โดยการทานยาถ่าย การทานยาเคลือบกระเพาะ ซึ่งการทานยาเหล่านี้บ่อยครั้งย่อมไม่เป็นผลดีต่อร่างกาย ซึ่งเราสามารถดูแลที่ต้นเหตุได้โดยการใช้สารอาหารธรรมชาติที่ไม่เป็นพิษต่อตับและไต สามารถทานเป็นประจำได้ทุกวัน ปัจจุบันนี้มีการใช้สารอาหารประเภทไฟโตนิวเทรียน ซึ่งเป็นสารอาหารที่สกัดจากธรรมชาติช่วยให้การดูแลกระเพาะอาหารและลำไส้ให้แข็งแรง และเป็นการล้างสารพิษได้อีกด้วย ซึ่งมีอยู่ 8 ชนิดด้วยกัน สาหร่ายคลอเรลล่า สาหร่ายคลอเรลล่าเป็นพืชน้ำที่มีคลอโรฟิลล์สูงสุด ช่วยในกระบวนการสร้างเม็ดเลือดแดง ช่วยให้ระบบภูมิคุ้มกันทำงานดีขึ้น และเป็นแหล่งโปรตีน วิตามิน แร่ธาตุอุดมไปด้วยสารอนุมูลอิสระมากมาย มีโปรตีนเป็นส่วนประกอบอยู่ 50-60% จึงประกอบไปด้วยกรดอะมิโนจำเป็น 9 ชนิด เบต้าแคโรทีน วิตามิน B คอมเพล็กซ์ วิตามิน E วิตามินเค โอเมก้า 3 ไนอาซีน กรดแพนโทเทนิก กรดโฟลิก ไบโอติน โคลีน อินโนซิทอล PABA และไฟเบอร์ จึงมีคุณสมบัติในการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกาย ต้านไวรัส ต้านมะเร็งชนิดต่างๆ และเนื้องอก ขจัดโลหะหนัก ลดกรดในร่างกาย ช่วยบำบัดกรดไหลย้อน ช่วยระบบย่อยอาหาร บำรุงผิวพรรณ และชะลอความชราได้อีกด้วย สาหร่ายสไปรูลิน่า สาหร่ายสไปรูลิน่าหรือที่รู้จักกันในชื่อสาหร่ายเกลียวทอง อยู่ในกลุ่มสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงิน ซึ่งให้สารคลอโรฟิลล์ในปริมาณสูง และอุดมด้วยโปรตีน 60-70% อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ วิตามิน B1 B2 B6 B12 วิตามิน E เบต้าแคโรทีน แคโรทีนอยด์ วิตามิน A แคลเซียม สังกะสี แมงกานีส เซเลเนียม ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกาย เสริมภูมิคุ้มกัน ป้องกันภูมิแพ้ ช่วยสร้างเม็ดเลือดแดง ปรับสมดุลระบบขับถ่าย บำรุงระบบประสาท ป้องกันเหน็บชา ลดคอเลสเตอรอล บำรุงสายตา ป้องกันจอประสาทตาเสื่อม อัลฟาฟา อัลฟาฟาจัดเป็นพืชตระกูลถั่วฝัก อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ มีวิตามินครบเกือบทุกชนิด มีกรดอะมิโนรวมกันอยู่ถึง 8 ชนิด และมีแร่ธาตุมากมาย ไม่ว่าจะเป็นฟอสฟอรัส โพแทสเซียม แคลเซียม สังกะสี เซเลเนียม และแมกนีเซียม สามารถแก้ปัญหาท้องผูก ทำให้ระบบขับถ่ายดีขึ้น ขับสารพิษออกจากร่างกาย ลดแผลอักเสบ ยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรีย ขับกรดออกจากข้อต่างๆ ทำให้อาการปวดข้อทุเลาลง ปรับระดับน้ำตาลในเลือด ลดความดันโลหิต เพิ่มประสิทธิภาพการไหลเวียนของเลือด ทำให้ลดความเสี่ยงในการเกิดโรคเบาหวาน ป้องกันการเกิดโรคภูมิแพ้ ช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย มีสารอาหารบำรุงเส้นผม ทำให้ผมหงอกกลับดำขึ้น และช่วยลดอาการผมร่วง บำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่ง ต้นอ่อนข้าวสาลี ต้นอ่อนข้าวสาลีได้รับการขนานนามว่าเป็นพืชที่ทรงพลังในการล้างสารพิษมากที่สุดชนิดหนึ่ง เนื่องจากอุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุหลายชนิด รวมถึงโปรตีนและเอนไซม์ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายหลายประการ กระตุ้นการไหลเวียนโลหิต เพิ่มปริมาณออกซิเจนในเลือด รักษาสมดุลระดับน้ำตาลในเลือด เสริมสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกาย ช่วยล้างสารพิษในตับ บรรเทาอาการไขข้ออักเสบ ช่วยย่อยอาหาร ช่วยลดกรดในกระเพาะ ช่วยบรรเทาอาการลำไส้อักเสบและลดความอยากอาหาร ข้าวบาเล่เป็นธัญพืชที่อุดมไปด้วยวิตามินมากมาย ทั้งโปรตีนและคาร์โบไฮเดรต เบต้ากลูแคน เพนโทแซน เซลลูโลส กรดอะมิโนจำเป็น วิตามิน B ธาตุเหล็ก สังกะสี ทองแดง แมกนีเซียม จึงมีประโยชน์ต่อร่างกายหลายประการ ช่วยให้เกิดการลดระดับน้ำตาลในเลือด และอินซูลิน และยังสามารถลดระดับน้ำตาลกลูโคสได้ดีกว่าการทานข้าวทั่วไปอีกด้วย ช่วยลดการดูดซึมของคอเลสเตอรอลชนิดเลวเข้าสู่กระแสเลือด ทั้งยังช่วยลดระดับไตรกลีเซอไรด์และเพิ่มระดับไขมันดี บำรุงหัวใจ ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดหัวใจล้มเหลวและโรคหลอดเลือดหัวใจ ช่วยป้องกันการอุดตันของเส้นเลือด ช่วยชะลอความชรา เพราะสารต้านอนุมูลอิสระจะช่วยขจัดสารพิษออกจากร่างกายทำให้ผิวพรรณมีสุขภาพดี ลดริ้วรอยก่อนวัย บรอกโคลี บรอกโคลีอุดมไปด้วยเส้นใยอาหาร เบต้าแคโรทีน วิตามินซี และสารอาหารอื่นๆอีกมากมาย รวมถึงสารเคมีทางธรรมชาติที่มีชื่อว่าซัลฟอราเฟน และสารอินดอล ซึ่งเป็นสารที่มีคุณสมบัติช่วยต่อต้านมะเร็ง ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยบำรุงผิวพรรณ ช่วยบำรุงและรักษาดวงตา ช่วยบำรุงกระดูกและฟันให้แข็งแรง ช่วยป้องกันการเกิดโรคมะเร็งต่างๆ ช่วยป้องกันอนุมูลอิสระที่จะเข้าไปทำลายเซลล์และทำลาย DNA ซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดโรคมะเร็ง ช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเนื้องอก ช่วยป้องกันการเกิดโรคหัวใจ ผักขมสปีแนช ผักขมสปีแนชอุดมไปด้วยธาตุเหล็ก แคลเซียม วิตามิน A B2 B6 B9 วิตามิน K แมกนีเซียม โพแทสเซียม ทองแดง แมงกานีส สังกะสี ทั้งยังมีโปรตีนและกรดอะมิโนอีกด้วย มีสารต้านอนุมูลอิสระหลายชนิด ส่งเสริมการสร้างคอลลาเจน บำรุงสายตา ป้องกันความเสี่ยงของดวงตา บำรุงโลหิต ชะลอความเสื่อมของสมอง ช่วยความจำ ลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจ ช่วยลดคอเลสเตอรอล ควบคุมความดันโลหิตให้ปกติ ช่วยขับสารพิษออกจากร่างกาย และยังช่วยเรื่องของระบบขับถ่ายได้อีกด้วย โซเดียมคอปเปอร์คลอโรฟิลิน เนื่องจากคลอโรฟิลโดยทั่วไปจะไม่ละลายในน้ำ ทำให้ร่างกายไม่สามารถดูดซึมไปใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่ แม้เราจะกินผักจำนวนมากก็ตาม ด้วยเหตุนี้จึงมีการสกัดคลอโรฟิลให้อยู่ในรูปแบบสารที่ละลายน้ำได้ คือโซเดียมคอปเปอร์คลอโรฟิลนั่นเอง และเป็นประโยชน์ต่อร่างกายหลายอย่าง ช่วยกระตุ้นต่อมไทรอยด์และการแก้ไขโรคอ้วน ช่วยทำความสะอาดเลือดของอวัยวะต่างๆในระบบทางเดินอาหาร ช่วยกระตุ้นการเผาผลาญอาหารของร่างกาย ช่วยเพิ่มจำนวนเซลล์เม็ดเลือดแดง ช่วยลดความดันของเลือด มีประสิทธิภาพในการล้างสารพิษหรือสิ่งเจือปนในตับและเลือด กรีน ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากธรรมชาติสกัดเข้มข้นในรูปแบบเจลดูดซึมเร็ว และมีความพิถีพิถันในเรื่องรสชาติ เพื่อให้ได้รับความสุขในการรับประทาน ด้วยกลิ่นหอมของตะไคร้ และเย็นชื่นใจจากเปปเปอร์มินต์ รับประทานง่ายและไม่รู้สึกว่ากำลังทานยาอยู่ เราสามารถดูแลกระเพาะอาหารและลำไส้ตั้งแต่ยังไม่มีอาการ โดยการใช้สารพฤกษเคมีจากธรรมชาติทั้ง 8 ชนิด ที่ผสมผสานคุณประโยชน์และเสริมฤทธิ์เข้าด้วยกัน สามารถรับประทานเป็นประจำได้ทุกวัน เพื่อระบบเลือด ระบบย่อยอาหาร และระบบขับถ่ายที่ดีขึ้นของคุณ